ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องราวของเหรียญเก่า เหรียญหายากหรือของสะสม จากวันวานอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ เพราะที่นี่เราจะพาทุกท่านย้อนวันวานไปสู่เรื่องราวเล็กๆ ที่มีคุณค่ามากมาย ในชีวิตประจำวันของเราเหรียญ1บาท 2 บาท หรือ 5 บาทที่เราเคยใช้กันบางเหรียญอาจมีมูลค่ามากกว่าที่คิดไว้จริง ๆ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมานั่ง คุยกันแบบสบายๆเกี่ยวกับเหรียญ2บาท ปีพุทธศักราช 2554 หรือปีคศ 2011 เหรียญที่หลายคนอาจจำได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เรายังใช้เหรียญนี้กันทุกวันตามร้านโช ห่วยปั๊มน้ำมันหรือแม้แต่ซื้อขนมหน้าปากซอย แต่ใครจะรู้ว่า เหรียญธรรมดาธรรมดาในวันนั้นกลับกลายเป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมตามหากันมากที่สุด ในวันนี้เหรียญ2บาทรุ่นนี้มีลักษณะทั่วไปคือเป็นโลหะสีเงินขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 21.75 มิลลิเมตร น้ำหนัก 4 กรัมด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในฉลองพระองค์ครุยส่วนด้านหลังเป็นภาพพระที่นั่งอัมพสถาน ในพระราชวังดุสิต ซึ่งเป็นแบบเดียวกับเหรียญ2บาทรุ่นอื่น ๆ ที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้เหรียญปี 2554 พิเศษก็คือจำนวนการผลิตที่น้อยกว่าปีอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเพราะช่วงเวลานั้น โรงกษาปณ์มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตเหรียญใหม่ รวมถึงการเปลี่ยนวัสดุจากเหล็กชุบไปเป็นเหรียญโลหะผสมทำให้จำนวนเหรียญที่ออกสู่ตลาดจริงในปีนั้นมีไม่มาก และนี่เองที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเหรียญหายากที่นักสะสมตามหาอยู่จนถึงทุกวันนี้สำหรับคนรุ่นพวกเราหลายท่านอาจจะจำได้ว่าช่วงนั้นเป็นปีที่เหรียญ2บาทเริ่มเปลี่ยนสีบางคนสงสัยว่าทำไมบางเหรียญเป็นทองบางเหรียญเป็นเงินแท้จริงแล้ว เป็นช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนวัสดุจากทอง องเหลืองไปเป็นโลหะผสมสีเงินครับ นั่นทำให้เหรียญปี 2554 บางรุ่น เป็นรุ่นเปลี่ยนผ่านที่มีทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ในปีเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่นักสะสมมองว่าน่าสนใจมาก เพราะหายากและมีความพิเศษ เฉพาะตัวหลายคนอาจนึกไม่ถึงว่าเหรียญ2บาทที่เคยวางอยู่ในลิ้นชักหรือกล่องเก็บของเล็กๆที่บ้านจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหลายพันบาท ในปัจจุบันนักสะสมบางกลุ่มยินดีจ่ายราคาสูงถึง 5,000 กว่าบาท เพื่อแลกกับเหรียญที่อยู่ในสภาพเดิมไม่ผ่านการใช้งานหรือที่เราเรียกว่าเหรียญคมชัดไม่ผ่านมือ เพราะยิ่งสภาพดีเท่าไรมูลค่าก็จะสูงค่ะ พื้นตามไปด้วยสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือเหรียญนี้ ไม่ได้มีความพิเศษ แค่ในแง่ของจำนวนการผลิตเท่านั้น แต่ยังเป็นเหรียญที่อยู่ในช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยในตอนนั้นกำลังปรับตัวหลังวิกฤตใหญ่หลายครอบครัวยังใช้เงินอย่างระมัดระวังเหรียญ2บาท จึงมีบทบาทในชีวิตประจำวันมาก เพราะใช้จ่ายสะดวกเหมาะกับสินค้าราคาเล็กๆ เช่นขนม อาหารหรือเครื่องใช้พื้นฐานเป็นเหรียญที่ผูกพันกับความทรงจำของผู้คนจำนวนมาก ถ้าเรามองในมุมของนักสะสมเหรียญหนึ่งไม่ได้เป็นเพียงโลหะกลมๆเท่านั้น แต่มันคือบันทึกของเว หาเป็นหลักฐานที่บอกเล่าเรื่องราวของประเทศและสะท้อนช่วงชีวิตของคนในยุคนั้น การได้ถือเหรียญ2บาทปี 2554 ไว้ในมืออาจทำให้เราย้อนนึกถึงวันเก่าๆ วันที่ยังไปตลาดกับคุณแม่หรือวันที่ใช้เหรียญนี้ซื้อน้ำแข็งใสหน้าบ้านความทรงจำเหล่านี้เองที่เพิ่มคุณค่าให้กับเหรียญมากกว่ามูลค่าที่เห็นหลายคนที่เริ่มสนใจเรื่องเหรียญหายากมักเริ่มจากเหรียญเล็กๆแบบนี้เพราะมันจับต้องได้ไม่ต้องลงทุนสูงแต่กลับเปิดโลกให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศิลปะและการผลิตเหรียญอย่างละเอียดเหรียญปี 2554 ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากสำหรับใครที่อยากเริ่มสะสม เพราะมันมีเรื่องราวครบทุกมิติทั้งความหายากความงามและคุณค่าทางใจหากท่านมีเหรียญ2บาทอยู่ที่บ้านลองหยิบขึ้นมาดูนะครับพลิกดูตัวเลขปีพุทธศักราชที่ด้านหลังหากเป็นปี 2554 ให้ลองสังเกตลักษณะตัวเลขความคมของลายและสภาพโดยรวมหากยังอยู่ในสภาพใหม่ไม่มีรอยขีดข่วนหรือร่องรอยการใช้งานก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมกำลังตามหาอยู่ก็ได้สิ่งหนึ่ง ที่อยากฝากไว้คือการสะสมเหรียญไม่ได้เป็นเพียงการหากำไรแต่เป็นการรักษาความทรงจำและคุณค่าของอดีตไว้ในมือของเราเองทุก เหรียญมีเรื่องราวของมันเหรียญ2บาทปี 2554 นี้ก็เช่นกันมันเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงความต่อเนื่อง และความทรงจำที่เรายังเก็บไว้ในใจเสมอ ดังนั้นถ้าท่านชื่นชอบการเรียนรู้เรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เลยครับเพราะในแต่ละตอน เราจะพาทุกท่านไปรู้จักเหรียญหายากเหรียญที่มีมูลค่าทางใจและบางเหรียญก็อาจมีมูลค่าทางการเงินที่คาดไม่ถึงและสำหรับท่านที่มีเหรียญ2บาทปี 2554 อยู่ในมืออย่าเพิ่งมองข้ามมันนะครับเพราะในวงการสะสมปัจจุบันเหรียญนี้มีการซื้อขายกันในราคาสูงถึงประมาณ 5,500 บาทเลยทีเดียว ว่าหากอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้งานถือว่าเป็นหนึ่งในเหรียญหายากที่มีมูลค่าสูงที่สุดของเหรียญ2บาท ในยุคใหม่เลยก็ว่าได้ใครจะคิดว่าเหรียญเล็กๆที่เราเคยใช้ซื้อของเมื่อ10กว่าปีก่อนวันนี้จะกลายเป็นของสะสมล้ำค่าขนาดนี้นี่แหละครับคือเสน่ห์ของการสะสมเหรียญและคือเหตุผลที่เราควรรักษาของเล็กๆที่มีเรื่องราวแบบนี้ไว้เพราะวันหนึ่งมันอาจกลายเป็นสมบัติล้ำค่าทั้งทางใจและทางมูลค่าอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้ใครที่ชอบสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากหรือเคยเก็บเหรียญไว้ ในกระปุกในสมัยก่อนต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยครับเพราะผมจะพาทุกคนไปย้อนวันวานกับเหรียญที่หลายคนอาจมีอยู่ในบ้านโดยไม่รู้ตัว เหรียญนั้นคือเหรียญ2บาทปี 2549 หรือปี 2006 ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ในหมู่นักสะสมตอนนี้ก่อนอื่นเลยครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราฝากกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเหรียญและธนบัตรหายากรวมถึงของสะสมมีค่าจากยุคเก่าที่ยังคงอยู่กับเราในวัฏ นี้เอาล่ะครับเรามาเริ่มกันเลยกับเรื่องราวของเหรียญ2บาทปี 2549 เหรียญนี้หลายคนคงคุ้นเคยกับรูปทรงกลมเล็กขนาดพอดีมือน้ำหนักเบาสีเงินอมเทาเล็กน้อย และมีภาพพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ด้านหน้าส่วนด้านหลังจะเป็นภาพพระที่นั่งอมรินทร์วรินทร์ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นแบบที่ใช้กันมานานแต่สิ่งที่ทำให้เหรียญปี 2549 กลายเป็นที่ต้องจับตามองไม่ใช่เพียงแค่ความเก่าของปีผลิตแต่คือ จำนวนการผลิตที่น้อยมากเมื่อเทียบกับปีอื่นๆครับเหรียญปีนี้ผลิตขึ้นในช่วงที่โรงกษาปณ์ไทยมีการเปลี่ยนระบบการผลิตและเตร นิยมออกเหรียญรุ่นใหม่ทำให้จำนวนเหรียญ2บาทในปี 2549 ที่ออกมาสู่ท้องตลาดมีไม่มาก โดยเฉพาะแบบโลหะผสมที่เป็นนิกเกิลสีเงินที่บางคนอาจเคยเห็นผ่านตามือ โดยไม่ทันสังเกตเลยว่าเป็นรุ่นพิเศษ ในยุคนั้นหลายคนยังจำได้ว่าเหรียญ2บาท ยังมีลักษณะคล้ายกับเหรียญ1บาทอยู่มากทำให้บางครั้งเวลาใช้จ่ายตามร้านค้าก็มีคนสับสน อยู่บ่อยๆว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญ1บาท หรือ2บาทร้านค้าบางแห่ง ถึงกับมีป้ายเตือนเอาไว้ว่า โปรดตรวจสอบก่อนรับเหรียญ เพราะขนาดและสีแทบไม่ต่างกันเลยครับเหรียญ2บาทปี 2549 นี้นอกจากจะมีจำนวนผลิต แต่น้อยแล้วยังมีลักษณะพิเศษอีกอย่างคือขอบเหรียญเรียบ ซึ่งแตกต่างจากเหรียญรุ่นหลังที่มีขอบหยักเพื่อแยกจากเหรียญ1บาท ให้ชัดเจนขึ้นนั่นหมายความว่าเหรียญปี 2549 ถือเป็น รอยต่อทางประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงเหรียญไทยจากยุคหนึ่งไปสู่อีกยุคหนึ่งนักสะสมจำนวนมาก จึงมองว่าเหรียญรุ่นนี้มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ และมีคุณค่าทางจิตใจอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เติบโตมาในช่วงปลายรัชกาลที่ 9 และยังจำช่วงเวลานั้นได้ดีเหรียญเล็กๆเหรียญนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่โลหะกลมๆแต่เป็นตัวแทนของยุคสมัยหนึ่งของ องค์ประเทศไทยเมื่อเวลาผ่านไปกว่า 15 ปีเหรียญ2บาทปี 2549 ก็เริ่มหายากขึ้น เรื่อยๆหลายคนอาจเคยมีอยู่ในมือเคยเก็บไว้ ในกระเป๋าหรือในกล่องเหรียญเก่าที่บ้านแต่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันกลายเป็นเหรียญที่มีมูลค่าในตลาดสะสมอย่างไม่น่าเชื่อในตลาดนักสะสมปัจจุบันเหรียญ2บาทปี 2549 ที่สภาพสมบูรณ์มากๆไม่มีรอยขีดข่วนไม่ผ่านการใช้งานหรือที่เรียกกันว่า เหรียญใหม่ จากถูกกษาปณ์ สามารถขายได้ในราคาหลักพันถึงหลักหมื่นบาทขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และความต้องการในตลาดณเวลานั้นแม้แต่เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วแต่ ในยังอยู่ในสภาพดีก็ยังมีราคาสูงกว่ามูลค่าหน้าเหรียญหลายร้อยเท่าหลายคนที่สะสมไว้ตั้งแต่สมัยนั้นวันนี้กลับกลายเป็นว่ามีสมบัติล้ำค่าอยู่ในมือโดยไม่รู้ตัวถ้าพูดถึงมูลค่าที่มีการซื้อขายกันจริงในช่วงปีที่ผ่านมาเหรียญ2บาทปี 2549 ที่มีสภาพดีมากบางเหรียญมีราคาสูงถึง 12,000 บาทซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับเหรียญที่เคยใช้ซื้อของในร้านสะดวกซื้อเมื่อ10 กว่าปีก่อนลองคิดดูสิครับเหรียญเล็กๆที่เราเคยใช้ซื้อของราคาไม่กี่บาทวันนี้กลายเป็นของสะสมที่นักสะสมตามหาบางคนถึงขั้นประกาศรับซื้อในราคาหลักหมื่นเรียกได้ เพราะว่าใครมีไว้ก็เหมือนได้ครอบครองส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้พิเศษยิ่งขึ้นคือมันไม่ได้โดดเด่นแค่ในเรื่องของมูลค่าแต่ยังมีเรื่องราวที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของเหรียญไทยการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีการผลิตและความทรงจำของคนไทยในช่วงเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นความทรงจำของการจับเหรียญในกระเป๋าเหรียญโลหะที่ดังกรุ้งกริ้งหรือเสียงของเหรียญที่ตกบนพื้นซีเมนต์ในตลาดเช้าเสียงเหล่านั้น อาจจะเงียบไปแล้วแต่เหรียญนี้ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของมันอยู่และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนในวัน นี้ถ้าคุณมีเหรียญ2บาทปี 2549 อยู่ในบ้านอย่าเพิ่งมองข้ามนะครับลองหยิบมาดูดีๆลองเช็ด ให้สะอาดแล้วสังเกต รายละเอียด ให้ครบไม่แน่ว่าเหรียญที่คุณมีอยู่อาจเป็นเหรียญหายากที่นักสะสมกำลังตามหาอยู่ก็ได้ถ้าคุณโชคดีมีเหรียญสภาพดีเก็บไว้มานานคุณอาจมีของมีค่ามากกว่า 12,000 บาทอยู่ในมือโดยไม่รู้ตัวเลยครับและสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวของของเก่าที่มีคุณค่าทั้งทางใจ และทางประวัติศาสตร์ ผมขอฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกสัปดาห์เราจะมีเรื่องราวใหม่ๆของเหรียญธนบัตรและของสะสมหายากจาก ทั่วประเทศมาฝากรับรองว่าคุณจะได้ทั้งความรู้ความทรงจำ และความเพลิดเพลินจากอดีตที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันสุดท้ายนี้ผมอยากให้คลิปนี้เป็นเหมือนการชวนทุกคนกลับไปเปิดกล่องเหรียญเก่าที่บ้านเปิดดูสมบัติในความทรงจำเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยครับว่าเหรียญเล็กๆที่คุณเก็บไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนวันนี้อาจจะมีค่ามากกว่าที่คุณคิดขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมของเก่า ด้วยนะครับแล้วคุณหลักเคยมีเหรียญ2บาทปี 2549 ไหมครับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ